ทานเนื้อสัตว์ ถือเป็นการผิดศีล ข้อที่หนึ่งห้ามจากการฆ่าสัตว์หรือไม่ ให้ถามปัญหาเรื่องศีล และอีกข้อหนึ่งถามบอกว่าถ้าคุณพ่อไม่สนับสนุนให้มาปฏิบัติธรรม ก็เลยโกหกว่าจะไปเที่ยว แต่แท้จริงแล้วมาปฏิบัติธรรมจะผิดศีลข้อมุสาหรือไม่ ถามปัญหาน่ารักดีจัง เออการทานเนื้อสัตว์เนี่ย ถามว่าผิดศีลข้อที่หนึ่งหรือไม่เนี่ยอันนี้ หลักเกณฑ์ในการ ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยมีว่าหนึ่ง สัตว์มีชีวิต สองรู้ว่าสัตว์มีชีวิต สามมีจิตคิดจะฆ่า สี่ทำความเพียรเพื่อฆ่าห้าสัตว์นั้นตายลงเพราะความเพียรนนั้น มีหลักการตัดสินเงี้ยถ้าผิดครบกรรมบทนะ เออการฆ่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยประเด็นมันอยู่ว่าเออเราได้ไปสนับสนุนให้เขาฆ่าหรือไม่ ปกติสัตว์มันเขาก็มันก็ตายอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้เป็นนะ คือปกติเขาก็มีการฆ่าสัตว์กันอยู่แล้ว เมื่อมีการฆ่าสัตว์กันอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราไปกินเนี่ยก็กินสิ่งที่มันตายแล้ว แต่ถ้าหากเราไปชี้ว่าเอาเนี่ยจงฆ่าตัวนี้มาเนี่ย แล้วเราจะเอาไปทำอาหารกินเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยเป็นปาณาติบาต นั้นตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่าโดยหลักการโดยทั่วๆไปหลายๆคน มักไปจับประเด็นว่าการกินเจเนี่ย ถือว่าศีลข้อที่หนึ่งบริสุทธิ์มากที่สุด ในอามาคันธสูตร มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่ากลุ่มฤาษีที่ประพฤติกันอยู่ในป่าเนี่ยก็จะถือกินผลหมากรากไม้กัน กินใบไม้กินผลไม้ แล้วก็ กินสิ่งทั้งหลายที่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิต ฤาษีกลุ่มนี้เขาเรียกอามาอามาคันธฤาษีเนี่ยก็ถือว่า เขารังเกียจกลิ่นดิบ เขาถือว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นคือการไปส่งเสริมแห่งการฆ่าและเป็นเหตุแห่งการเป็นบาปอย่างมากว่างั้นเถอะ ทีนี้อยู่ต่อมาในยุคนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ประกาศพระธรรม กลุ่มฤาษีกลุ่มนี้พร้อมด้วยบริวารเนี่ยมีฤทธิ์มากด้วยก็ไป เมื่อไปเจอพระเจ้าสิ่งที่คำแรกที่ฤาษีเหล่านี้ถามก็คือว่า ท้าท่านบริโภคกลิ่นดิบหรือไม่ ก็แปลว่าท่านบริโภคเนื้อบริโภคปลาหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็เลยต้องแก้ปัญหา ว่า สมณะศากยบุตรหมายถึงพระพุทธเจ้าก็ดีสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดีเนี่ย ไม่ใช่นักฆ่า แต่เมื่อชาวบ้านเขาเป็นอยู่กันอย่างไรเนี่ยเรียกติโกติปริสุทธิมังสะหนึ่งไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นเขาฆ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเขาที่จะฆ่ามาให้กับตนเองหรือไม่เกิดสงสัยว่าท่านผู้นี้ไปฆ่ามาเพื่อตนเองเป็นต้นเหล่านี้ อันนี้ไม่เรียกว่าเป็นการส่งเสริมเพราะโดยปกติเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาก็ฆ่าอยู่แล้ว ในกลุ่มที่เขาฆ่าสัตว์ฉะนั้นสมณะศากยบุตรเนี่ย สาวกพุทธเจ้าเนี่ยชาวบ้านเขากินอย่างไร ก็อนุวัตตามเขาแบบนั้นแหละ โดยที่บอกว่า บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราควรทำอากับกิริยานั้นๆบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราจงทำตนให้เขาเลี้ยงง่าย ก็แปลไม่ใช่ไปสั่งเขาบอกว่าอย่างนี้อาตมาไม่ฉันนะ คุณต้องไปทำผักมาให้อาตมาคุณต้องไปทำเนื้อมาให้อาตมาไม่ใช่กิจของสมณะที่จะไปชี้บอกเขาอย่างนั้น ส่วนที่ชาวบ้านเขากินกันอย่างไร เมื่อเขามีอย่างนั้นเข้ามาให้เราเราก็รับไป แต่ประเด็นมันอยู่ตรงว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเนื้อและปลาไม่ใช่กินดิบ แต่ราคะคือความกำหนัดต่างหากคือกินดิบ เนื้อและปลาเป็นต้นไม่ใช่กินดิบแต่โทสะคือความโกรธความเครียดต่างหากเป็นกลิ่นดิบ เนื้อและปลาไม่ใช่กลิ่นดิบแต่ความบอดความหลงความมืดมนทั้งหลายที่เป็นโมหะต่างหากเป็นกลิ่นดิบเข้าใจใช่ไหมราคะโทสะโมหะกิเลสอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายเหล่านี้เขาเรียกเป็นกลิ่นดิบเพราะมันสกปรก มันสกปรกกว่าเนื้ออีกอย่างนี้เป็นต้น สรุปตรงนี้ที่ถามว่าทานเนื้อสัตว์ถือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งหรือไม่ ต้องบอกว่าที่เรากินเนี่ยเราไปสั่งให้เขาฆ่าหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นเราไปที่ร้านอาหาร ใช่ไหมมันมีปลาวิ่งไปวิ่งมาอยู่แล้วก็ไปชี้ในตัวนี้รู้สึกแข็งแรงดี บางทีมันจะมีกิจกรรมแบบนี้นะกิจกรรมเข้าไปในร้านอาหารแล้วก็ไปตกเบ็ดตกปลากันเนี่ย ตกตัวไหนได้ก็ตัวนั้นไปฆ่าเคยเห็นไหม เคยไปเคยไปกินอาหารแบบนี้ไหมพวกเราเคยไปไหม ไม่เคยใช่ไหม หรือบางทีก็เอาตัวที่แข็งแรงที่สุด <laughs> ตัวไหนแข็งแรงก็จะฆ่าตัวนั้นแหละเพราะกินแล้วจะได้ทำให้แข็งแรง ถ้าอย่างเงี้ยเป็นแต่ถ้ากรณีที่เขาฆ่ากันอยู่แล้วนี่ไม่เป็น คุณพ่อไม่สนับสนุนให้ไปปฏิบัติธรรมก็